พีทเผยคลิป UFO ที่ตุรกีก่อนแผ่นดินไหวพร้อมภาพวัตถุลึกลับที่ชัยภูมิ จากที่ทราบกันว่าพีททองเจือนักแสดงชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยมีความเชื่อเรื่อง UFO และได้เผยภาพขีดกลางคลิปปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าอย่างล่าสุดหนุ่มพีทได้โพสต์นตราแกรมส่วนตัวแอปพีทขีดล่างจอน คิว เอ็น เอ็ม จี เผยนาทีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าพร้อมข้อความบอกว่า UFO ปรากฏขึ้นเหนือตุรกีเมื่อวันที่ หก เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช ยี่สิบสาม ก่อนเกิดแผ่นดินไหววงแหวนคลื่นแสงที่ปล่อยออกมาจาก UFO แสดงถึงการเคลื่อนที่ของคลื่นของแผ่นดินไหวใต้ดินเบอร์ UFO Twitter เบอร์ UFO เบอร์ โฟสเบอร์ F Sightings เบอร์ at Twitter เบอร์ Vox เบอร์ at เบอร์เอเลียนเบอร์ตุรกีทับเครดิตนาคาคูโรเซจี Twitter นอกจากนี้เผยว่าเบอร์แวดเบอร์ยูฟาเดแลนด์โลเคชั่นชัยภูมิไทยแลนด์เดย์วันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช ยี่สิบสาม ปรากฏการณ์ มีการพบเห็นวัตถุลึกลับที่กระพริบและเปลี่ยนสีได้และเคลื่อนที่ไปขีดกลางมาขอบคุณคุณแอดบีนขีดล่างเชนอนคับเบอร์ออฟโฟไซติง งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นทั้งบอกว่าพี่ผมตามช่องใน Reddit ไม่ได้ไรนะช่วงนี้ยานลงมาโลกเราเพียบเลยฮะพี่พีททำช่อง YouTube เกี่ยวกับ UFO เทวะค่ะเรารับสารเขาไม่ได้ถ้าได้คงเตรียมการทันท่วงทีแอมเป็นคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องนี้มากๆเป็นต้น นอกจากนี้พบว่ามีคนหนึ่งถามว่าเขามาช่วยหรือมาทำให้เกิดหรอคะ พีทบอกว่าช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาธรรมชาติก็คือธรรมชาติหยุดไม่ได้ครับ